วันนี้วันเสาร์มีตลาดคนก็มีอยู่เนาะ คนไม่กลัวจ้ะบางคนก็กลัวบางคนก็ไม่กลัวนะมันไม่ได้ติดเร็วขนาดนั้นเนาะมีแรงมันก็ไม่ติดดอกคนมี ติดแต่คนเฒ่าจ้ะ เนี่ยคนเนี่ยคนที่เดินไปเนี่ยคนมาดูแลตลาดจ้ะ มีสองสามคนมาคอยดูแลว่ะไม่ให้อยู่นานเนาะให้ยืนไกลๆกันมาเลย <laughs> ร้านที่โอเลชอบเขาปิดนี่ตลาดจะอยู่ทั้งในหนึ่งกับน้ำเพื่อเนาะ
Sie will jetzt irgendein komisches Video machen, deswegen muss ich wieder ihren Kaffee halten.
นี่ นี่ ร้านนี้ที่ร้านเรากินประจำ ดูลุงหน่อย เปิดเผยหน้าหน่อยลุง นี่ ร้านนี้ที่กินประจำชอบขายของโอลิปี โอลิให้ตังค์แล้วก็วิ่งหนีตลกตลก <laughs> ตลก พี่น้องเขียนไว้ทุกทุกด้าน ให้คนอ่านเนาะว่าต้องทำยังไงมั่งมาตลาดแล้วก็มีคนมาเดินดูด้วย ให้ให้เรากลับบ้านเร็วๆเออ <laughs> Hört zusammen. ร้านนี้ซื้อประจำ ชอบให้ขนมโอลิจักหน่อยตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เขาให้ยืนห่างๆกันพี่น้องตลาด เออลืมหัว หัวกะหล่ำที่ชื่ออะไรนะ นั่นไง ฮัลโหล โอ้ นี่ ในชื่อมัน อันนี้หัวสี และทิศสีดำ นี่ ในชื่อมัน
Corona. Und welche die ist, das.
Dann kann mixen, ne?
Was?
Mixen, ne?
Können wir auch mixen, ja.
Ja.
Und El Santa haben wir.
Ähm,
Sechs Stück.
ja.
Dann von mal von jedem ein bisschen, ne? Ist schon Gurken da auf Kürbis veredelt? Nee, das ist noch viel zu früh. Genau, gar nicht. Letzte Woche wurde gesagt, diese Woche.
Ja, Tomaten.
Da müssen wir am besten mal den Chef fragen.
Hm? เอามะเขือเทศด้วย
Alles klar. Frage ich einfach mal, ne?
Wie viel Tomaten?
Kommt noch was dabei?
Gerne, gerne. Die ein bisschen dicker, wenn Sie möchten, für das gleiche Geld. Wie viele bräuchten Sie? Eine noch dazu gerne. Sonst nur einen Wunsch. Jawohl, eins, zwei, drei. dreiundneunzig, fünfundneunzig bitte. Danke sehr, einmal.
ร้านค้าปิดหมดเลยพี่น้อง ร้านขายเม็ดดอกไม้ก็ปิด <sighs> ดูดอกซากุระนี่ สวยๆสีขาว แต่ว่าถ่ายไม่ได้เนาะถ่ายไกลไม่ได้ มันสูงพี่น้อง มันอยู่สูง ต้นน้อยๆเต็มเลยเนาะ ว่ารถก็กระล็อกกระลอยไม่ค่อยมีพี่น้อง วันนี้ขนาดมีตลาดนะเนาะ เออ ส่งหนังสือพิมพ์ก็โอลี่ นี่ไงรถ รถส่งหนังสือพิมพ์ เขาไปซื้อของตลาดแล้วก็ เขาไปโอลี่ไปส่งกล่องตัวนี้กล่องพัสดุส่งได้จ้ะ เนี่ยเขาปิดหมดร้าน ฉันคิดว่าแต่เขาเปิดนะนี่ ซื้อเม็ดดอกไม้ไม่ได้แล้วพี่น้องดีว่าฉันซื้อไว้เนาะ สวยไหม ดอกดอกสีขาวสวยสวยด้วยใบมันจะสวยนะพี่น้องเวลาเปลี่ยนสีเนี่ย ฉันไม่รู้จักชื่อมันว่าดอกดอกอะไรเนาะ คิดว่าดอก ดอกซากุระนั่นแหละเนาะ แมงผึ้งเต็มเลยจ้ะ แมงผึ้งเต็มเลย นู่นรถลงจอดอยู่นู่น <sighs> เงียบเหงา ดีว่าวันนี้มีตลาดเลยมีคนเดินหน่อยเนาะ